รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอดีเหมือนพี่นิวก็เปิดออดิชั่นพอดี
พี่นิวจิ๋วเนี่ยเหรอ
ใช่พี่นิวนิวจิ๋วใช่ครับ
อ๋อโอ้โหเสียงเขาสองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคราวนี้ดับเบิลล่ะ
ก็จริงๆก็ไป cast เป็นนักร้องเหมือนกันนะครับ
คืออยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้องครับถึงแม้ว่าจะไม่เคยร้องเพลงมาก่อน
ครับผม
ปรากฏว่ามีบทมาเลย ก็คือยังไม่ได้อ้าปากเกี่ยวกับเพลงเลยครับ ก็คือว่าบทยื่นมาสอดมาให้เลย
เล่นกันไปจนถึงขึ้นค่อนกลางเรื่องเนี่ยเคยมีความรู้สึกท้อหรืออะไรบ้างไหม
ถ้าเกิดไม่ซ้อมเนี่ยบอกเลยว่าเละ
ตาย
รีเพนท์วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
สายการบินไทยเวียตเจ็ท เทคออฟแบบมีคนเทคแคร์ ดรอปโซนไทยแลนด์
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ My Passion นะครับพบกับผมบอมนิธิรุตอีกครั้งนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับปกติเนี่ยผมจะรับเชิญมีแขก1ท่านมา2ท่าน3ท่านก็เคยมาแล้วนะฮะ3ท่านตอนนั้นซีรีส์เรื่องสัปเหร่อหนังใหญ่เรื่องสัปเหร่อ แต่วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญที่เป็นวัยรุ่นนะฮะรุ่นใกล้ๆกับผมนะครับเป็นน้องๆนักแสดงนำของซีรีส์ที่รับรองว่าจะต้องมาแรงและทุกคนจะต้องประทับใจกับบทกับเนื้อเรื่องแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นนักแสดงซีรีส์เนี่ยทั้ง4ท่านไม่แทบจะไม่พอนะฮะทั้ง4คนวันนี้จากนักแสดงซีรีส์ Air Moment The Series นะครับ เรียนเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับสวัสดีกล้องไปก่อนลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่รุ่นน้องนะฮะแต่ละคนห่างกับพี่ประมาณสัก 3-4 ปี
ใช่
นะครับผม
ใกล้ๆกัน
พี่ 50 เด็กแถวเนี้ยเจอพี่เดี๋ยวนี้เรียกว่าอะไรป่ะถ้ารุ่นเรานะนะครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะเฮ้ยเรียกน้าไม่ได้นะเว้ยเรียกพี่เว้ย
ใกล้ๆกันนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับผมเลโอพิรพันธ์นะครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธธีรพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับ ผมดับเบิลทัพเทพธีรประเสริฐกรครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สกันนพลิสุวรรณครับ
สวัสดีครับผมบอมนิธิรุตนะครับผม เฮ้ยแก๊งนี้ได้แก๊งนี้ได้ แก๊งนี้ได้โอเควันนี้คือที่เราเชิญมาเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแขกรับเชิญของพี่ที่เด็กสุดคือน้องแอลลี่แต่อย่างน้อยก็ยังมาคนเดียวล่ะคุยกับหลานนะพูดง่ายๆลูกพี่อ่ำนะแต่วันนี้ได้นักแสดงซีรีส์เรียกว่าที่ต้องมาแรงแน่นอนตอนนี้เริ่มเป็นกระแสนะขนาดยังไม่ทันออนนะจะต้องไล่ถามตามโปรแกรมของรายการเรามันจะต้องถามว่าน้องไปคนที่ไหนมาจากไหน แนะนำตัวก่อนเลยว่ามาจากไหนนะตอนนี้
อ๋อผมมาจากกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
อ๋อเด็กกรุงเทพ
เด็กกรุงเทพครับเกิดที่กรุงเทพเลย
แล้วเรียนมัธยมที่ไหนฮะ
เรียนมัธยมตอน ตั้งแต่เด็กจนมต้นเนี่ยเรียนที่เซนต์จอห์นครับผมแล้วก็ได้ย้ายมาเรียน
อ๋อเด็กลาดพร้าว
ใช่อยู่ลาดพร้าว
แล้วก็ย้ายไปอยู่
เซนลาดยูเนียนมอลล์
<laughs> อันนั้นห้างนะฮะ
อะไรห้างตอนหลัง
ขอสปอนเซอร์ให้พี่ป่ะเนี่ย
หลังเลิก
<laughs> แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็พอมปลายก็ย้ายมาเรียนสาธิตประสานมิตรครับผม
ประสานมิตรอ๋อแล้วก็
แล้วก็เข้า
เข้ามหาลัยเป็นอะไรชอบชื่อเหมือนกันหรือว่าอะไร
ใช่ ไม่ครับมันอยู่ไกล
<laughs> โอเคเอิร์ธอ่ะ
ผมมาจากบ้านครับ แน่ รอเล่น
<laughs> นี่ตัวนี้ตลกตัวนี้ตลกดีหล่อด้วยตลกด้วยโอเค
จริงๆก็ จริงๆก็อยู่กรุงเทพนี่แหละครับผมแต่จะเป็นโซนประมาณดาวคะนองบางประกอบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ้าวนี่เด็กฝั่งธน
ใช่เด็กฝั่งธนครับผม
อ้าวโอเคครับเรียนอยู่ที่มัธยมที่
ที่เป็นบางประกอบวิทยาคมครับ
ครับที่พี่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะอย่างน้อยน้องๆที่เป็นเรียนอยู่มัธยมเขาจะได้รู้ว่ารุ่นพี่เขาอะมาเป็นนักแสดงซีรีส์แล้วจะได้ติดตามกันเยอะๆใช่ไหมฮะแล้วมหาลัยครับ
จริงๆก็มีอยู่2ที่ครับเพราะว่าผมจบปโทด้วยก็มีปตรีเป็นหอการค้าไทยครับผมส่วนตัวปตรีเอ๊ะปโทเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
อ๋อโอเค แถวนั้นเขาแถวก็มีสนามกอล์ฟนี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคท่านที่สามครับ
ใช่
ครับผมโอเคผมก่อน
เบิ้ลเบิ้ลเดิมเบิ้ล
โอเค ผมเป็นคนลำปางครับผมจบที่บุญยวาทวิทยาลัยครับ
มาไกลสุดเลย
ที่ลำปาง ใช่มาไกลมากเหนือสุดเลย
ชื่ออะไรฮะบุรวาดโอ้โหไฮโซนะฮะ
บุญยวาท
บุรวาท
บุญยวาทครับบุญยวาท
บุรวาทโอเค นึกว่าบุรวาทโอเคมาจากลำปางแล้วก็เรียนมหาลัยที่
ครับผม จุฬาครับคณะบัญชี
อ้าวดูฉลาดดูฉลาดสุดนะ ฮะดูฉลาดสุดนะครับแต่มาเล่นซีรีส์อ่ะเดี๋ยวต้องมาเจาะกันหน่อยนะครับเฟิร์ส
ได้ครับ
ครับผมจริงๆผมมาไกลกว่านะฮะเพราะผมเดินเท้ามาจากอังกฤษ
เออเอาดิเอาดิ
เป็นแบบว่าเชื้อสายเดียวกับพี่คริสติน่าแซ่แต้
เออ
ใช่ฮะอันนี้ไม่ใช่จริงๆมาจากฝั่งธนครับผมเป็นเด็กฝั่งธน
เริ่มละเริ่มละ
อีกแล้วเด็กฝั่งธนหน้าตาดีนะพี่น้อง
ครับใช่เด็กฝั่งธนหน้าตาดี
ครับอยู่มัธยมที่
เรียนที่โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย
ชิโนโรสอ๋อโอเคแล้วมหาลัยครับ
มหาลัยเรียนจบศิลปากรครับ
โอ้โหมหาลัยในฝันของพี่
จริงเหรอฮะ
วัดเป็นไหมฮะ
ไม่น่าน่าจะยังก่อนนะครับ
อ๋อโอเคคืออย่างนี้ครับใครที่เป็นยังไม่เคยติดตามน้องเขานะครับอย่างน้อยๆรุ่นพี่ของน้องๆเนี่ยตอนนี้ก็ได้มาแสดงซีรีส์กันแล้วแล้วไม่ใช่เรื่องแรกนะมีคนนึงเล่นมามากมายกับชาวบ้านเขาใช่
นี่เรา
เออ
ไหม กลายเป็นน้องเล็กเร็ว
ครับ
ครั้งแรกเล่นเลย
ครั้งแรกเลยเล่นพี่นาคครับเป็นภาพยนตร์
เฮ้ยหนังใหญ่
แต่ผมเก็บครบหมดแล้วนะภาพยนตร์ละครซีรีส์อะไรเงี้ย
โอ้โหเหลือละครเวทีเลยวะ
ใช่ใช่เหลือละครเวทีครับ
พี่เพิ่งสัมภาษณ์พี่เบิร์ดไป
โอ้
แกเล่นละครเวทีเฮ้ยอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่เบิร์ดแกมมี่
ฮะอ๋อ
นั่นพี่เบิร์ดแกมมี่ นี่พี่เบิร์ดที่แกชอบโฆษณาตลกตลกของพี่ต่อหลายๆตัวที่ชอบบอกโอ้วิ่งดิโอ้วิ่งดิอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดอ่ะ
อ๋อเหมือนผมเคยเห็น
แกชื่อเบิร์ด แล้วแกอยู่ช่องแกชื่อผามเคยดูไหมผาม แกก็จะเล่นละครเวทีล่าสุดอ๋อคุณน่ะประสบการณ์เยอะสุดเลย
ครับ
นะ ประสบการณ์มากกว่าพี่ๆเขา
พูดแล้วจะโดนหมั่นไส้
กำลังจะพูด
ไม่
อันนี้ขิงหรือเปล่า
เขาหมั่นไส้แต่ยังไม่พูดเลย
มีผ่านซีรีส์มา 2 เรื่องครับผม เรื่องแรกก็เป็น Two Moon Two The Series ครับ เรื่องที่ 2 เป็นแอบจองรัก The Series ครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือเรื่องที่ 3 ครับผม
เฟิร์สต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเฟิร์สเลย
ที่
เป็นซีรีส์
ซิงเลยนะครับ
ใช่เปิดซิงเลยครับ
ครับผมดับเบิลครับ
ปกติจะเล่นโฆษณามากกว่า
โฆษณาอะไรบอกเลย
เป็นเว็บออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ888
ขั้นโฆษณา
กวนๆอยู่นะ
ชอบร้องเพลงแนวไหนฮะ
R&B ครับผม
Yeah, that's right, bro.
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
สายการบินไทยเวียตเจ็ต Take Off แบบมีคน Take Care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
Pause and play after work is heaven.
แล้วเอิร์ธล่ะ เอิร์ธเล่นมาบ้างแล้วเหมือนกัน
มีถ้าเป็นละครเวทีเล่นแล้วครับผม
เด้
แต่ยังไม่เคยเล่นหนังยังไม่เคยเล่นหนัง ก็จะมีผ่านซีรีส์มา 2 เรื่องครับผม แล้วก็เรื่องแรกก็เป็น Two Moon Two The Series ครับ เรื่องที่ 2 เป็นแอบจองรัก The Series ครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือเรื่องที่ 3 ครับผม ส่วนละครเวทีก็จะมีที่เล่นให้กับมอรังสิตครับ เป็นแบบละครเวทีเฉลิมพระเกียรติครับ เรื่องมูวิดจิตอสูรครับผม
โอ้โห ประสบการณ์ไม่ธรรมดาอ่ะเฟิร์สบ้างดีกว่า
โอ้เฟิร์สต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเฟิร์สเลย
ที่
เป็นซีรีส์
ซิงเลยนะครับ
ใช่เปิดซิงเลยครับ
ครับผม เรื่องแรกเลยนะ
ใช่เรื่องแรกเลย
เดี๋ยวมาดูว่าจะเข้ามายังไงนะดับเบิลครับ
ของเบิ้ลเป็นเรื่องที่2แล้วครับเรื่องนี้ก็ปกติจะเล่นโฆษณามากกว่า
เอาโฆษณาอะไรบอกเลย
เป็นเว็บออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปครับผม
โอเค
แล้วก็มีโค้ก
888
ขั้นโฆษณา
กวนๆอยู่นะ
โอเค พอมีประสบการณ์กันมาพอสมควร งั้นถามน้องเล็กสุดน้องเฟิร์สไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงประสบการณ์
หมายถึง
ประสบการณ์ผมเอาประสบการณ์ก่อน ประสบการณ์น้องเฟิร์สเนี่ยไม่ได้เล่นซีรีส์เลย แต่เคยเดินบ่งเดินแบบอะไรมาบ้างไหม
จริงๆเฟิร์สเป็นสายร้องเพลงครับ สายประกวดร้องเพลง ใช่ เคยประกวดรายการ The Star Idol ครับผม
เหรอครับ
ใช่เข้ารอบ30 36 คน
ชอบร้องเพลงแนวไหนฮะ
R&B ครับผม
Yeah, that's right, bro.
Yeah. พอดีเหมือนพี่นิวก็เปิดออดิชั่นพอดี
พี่นิวจิ๋วเนี่ยเหรอ
ใช่ พี่นิวนิวจิ๋วใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห เสียงเขาสองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ เปิดแล้วเราก็ไปสมัคร แล้วก็คาดหวังว่าฉันจะร้องเพลง
คือวันนั้นอ่ะมันเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราก็เห็นแบบเพื่อนที่เขามาก่อนเราอ่ะนั่งกลางกระดาษ แล้วก็แบบท่องเราก็คิดว่า เอ๊ะที่นี่เขามีเพลงบังคับด้วยเหรอทำไมเขาไม่ได้บอก พอเราไปดู อ้าวมันเป็นแบบเป็นบทใช่ฮะแล้วคือก็แบบมีพี่ทีมงานบอกว่าอ๋ออันนี้นะครับเราก็จะเป็นเซอร์ไพรส์เป็นแบบว่าโปรเจกต์ลับก็คือได้บทเดี๋ยวนั้นแล้วก็ไป
เป็นบท
cast แล้วก็มีโอกาสได้แบบเข้ามาเล่น
โอ้โหคราวนี้ดับเบิลล่ะกับดับเบิลมาวันแรกนี่คือ
ก็จริงๆก็ไป cast เป็นนักร้องเหมือนกันนะครับ
อ้าวเหมือนกัน
ใช่
คืออยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้องครับถึงแม้ว่าจะไม่เคยร้องเพลงมาก่อนแต่ว่ามี
ครับผม เฮ้ยอันนี้คุณคิดผิดแล้วนะถ้าคุณไม่อ๋อ
ใจรักใจรัก <laughs> ปรากฏว่ามีบทมาเลยก็คือยังไม่ได้อ้าปากเกี่ยวกับเพลงเลยครับก็คือว่าบทยื่นมาสอดมาให้เลย
มาถึงท่านผู้อาวุโสระดับ3
<laughs> ก็จริงๆของผมอะไปในฐานะนักแสดงเพราะผมรู้ว่าวันนั้นมีแค่นักแสดงแต่ผมว่าไม่รู้ว่ามีร้องเพลงด้วยตอนผมไปก็ทุกคนก็เดินเข้าไปผมก็ คนเยอะดีนะแล้วสักพักหนึ่งมีคนถือกีตาร์เข้ามา เขาถือมาทำไมนะแล้วก็เลยเดินไปถามพี่เขา พี่ครับเรียนนี้ทำต้องร้องเพลงด้วยเหรอครับอ๋อใช่ก็วันนี้ประกาศร้องเพลงวันนี้เป็นหรือว่าหารศิลปินสองคนแบบเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อเหรอครับอ่ะเหรอแล้วผมต้องยังไงอ่ะอ๋อก็เตรียมเพลงไงก็หาเพลงเลยร้องสองเพลงเลย
เลโอ
ครับผม
เลโอนี่คือจัดจ้านในย่านนี้
จัดจ้าน
เล่นมาเยอะนู่นนี่นั่นหนังใหญ่เล่นมาแล้วมานี่คือเขาเชิญมาหรือว่าไง
เฮ้ย
คือโอเล่นภาพยนตร์เล่นซีรีส์ก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าใจจริงๆอ่ะโอแต่งเพลงโอร้องเพลงโออยากเป็น
ครับ แรปเปอร์
ใช่ไม่ได้แรปเปอร์หรอกอยากเป็นศิลปินครับผมไม่อยากจำกัดตัวเองว่าเป็นแค่แรปเปอร์เพราะว่าผมก็ชอบเพลงหลายแนวอะไรเงี้ย
อยากเป็นแรปเปอร์ แต่วันนั้นมาถึงเนี่ยเจอเพื่อนๆไหมเจอดับเบิลแล้วได้ปรึกษากันไหมว่า
เจอเพื่อนๆเขาก็
เขาคู่กันเลยครับวันนั้นวัน
เอาเหรอ
มีบทให้มาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปซ้อมบทคู่กัน
แรก ก็
ผมอยากทราบบรรยากาศวันที่ต้องถามเฟิร์สก่อนเพราะเฟิร์สไม่เคยอยู่ในวงการมาก่อนการโทรมา confirm ครั้งแรกมันเกิดขึ้นได้ยังไง
โอ้ เหมือนเขาก็โทรมาเลยครับว่าแบบว่าเราได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนนั้นก็คือ
มีเข้ารอบไหมหรือว่าได้เลย
เดี๋ยวเรียกมาแบบวัดตัวนะหรือว่าแบบมาแบบให้ detail เพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับวันนั้นก็แบบ ตื่นเต้นมากเพราะว่าหุยคือเราได้แบบอยู่ค่ายพี่นิวนิวจิ๋วเลยอะไรเงี้ยครับใช่ก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วแบบพอได้ซีรีส์ด้วยก็แบบรู้สึกว่าโหแบบมันเป็นโอกาสใหม่ๆที่แบบว่าเราจะได้ทำใช่
ใหม่
ใหม่
เขา confirm เราก็มาตามนั้นแหละ
ๆ ใช่เราก็มาตาม
แล้วมาวันเดียวกันเลยไหม
คือวันนั้นอ่ะเราไปร้านอาหารแล้วเราก็นั่งแบบนัดเจอกันสี่คนใช่
อ๋ อ ใช่ ที่มาช้าสุดจำได้
ใช่เพราะ
ไม่มันไปมีธุระก่อนนะครับ
อ๋อฮะ
ใช่แล้วก็แบบทุกคนก็คือนั่งประชันหน้ากันแบบว่าอยู่ในบนโต๊ะอาหารแล้วแบบ
โดยที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อน
โอเคคือเขานัดให้มาที่นี่ก็มา
ใช่ครับ
แล้วดับเบิลก็มาสาย
ไม่มาจากตีเส้นใต้
อ้าวเมื่อกี้เขาพูดเองไง
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เขาพูดเอง
มาสายกว่าเพราะว่าติดธุระครับวันนั้นแต่แจ้งเขาไว้แล้ว
โอเค โอเค
ครับ
อาจจะเป็นซีรีส์เรื่องเดียวและเรื่องแรกเลย ไม่ใช่พูดเล่น
และเรื่องสุดท้าย
<laughs> โอเคเอิร์ธวันที่เขามา confirm เอิร์ธยังไง
นั่นสินะผมว่าจำไม่ได้แล้วแต่หมายถึงว่าก็เขามาบอกผมเนี่ยแหละว่าเราได้มาแบบเข้าร่วมโปรเจกต์นี้แล้วแล้วก็มีร้องเพลงด้วยนะ <laughs> ต้องไปฝึกเรียนร้องเพลงนะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการพัฒนาอะไรสักอย่างเขาอาจจะเล็งไว้อีกหน่อยอาจจะต้องมีอัลบั้มอะไรของตัวเองกันสักนิดนึงแหละ F4 อาจจะมีนี่เต้าหมิงซื่อไว้ผมใช่ไหม วันนั้นก็คือได้รับโทรศัพท์ให้ confirm ให้มา
ใช่ครับ
ก็มาครบเหมือนกันแล้วก็อารมณ์เดียวกันเจอกันหน้ากันวันแรกถามจริงนะรู้สึกยังไงบ้าง
ผมว่าจำได้เลยเนี่ยไอ้น้องคนเล็กกันทั้งแบบ
คำถามที่พี่อยากรู้คืออะไรป่ะเวลาเราได้บทบทหนึ่งมา รับบทเป็นบอม ผู้มีนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ครอบครัวเป็นแบบนั้นแบบนี้เราเคยอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเล่นได้หรือเปล่าวะ
ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเล่นไม่ได้แสดงว่าเราเนี่ยไปจัดมันละไปดูถูกบทด้วยซ้ำถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยมันยากมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยคนปกติมันไม่ทำแบบนี้มั้ง
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
สายการบินไทยเวียตเจ็ต Take off แบบมีคน Take care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
Pause and play after work is heaven.
มาเจอกันหน้ากันวันแรกถามจริงนะรู้สึกยังไงบ้างเพื่อน
ผมว่าจำได้เลยเนี่ยไอ้น้องคนเล็กกันทั้งแบบ
แต่ในใจเราคิดไหมว่าเราผ่านมาหลายสมรภูมิแล้ว
ไม่ได้คิดแต่ว่าพอเราเหมือนย้ายเข้ามาอยู่นี้เราเคยผ่านมาแล้วก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องมาปรับตัวใหม่คน
กับพี่ๆเพื่อนๆอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะที่การทำสมัยก่อนเขาเรียกบอยแบนด์ถ้าเป็นยุคเก่าๆอ่ะมันก็จะมีการรวมตัวกันโดยที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรมันก็จะมีการละลายพฤติกรรมนู่นนี่นั่นเจอไหมเจอให้จับไปละลายพฤติกรรมอยู่ร่วมกันหรือว่าให้ไปทำโปรเจกต์หรือว่ามาถึงก็แบบสี่คนนี้รู้แล้วนะเดี๋ยวจะเล่นพร้อมกันคราวนี้ไปอ่านบทคนนี้เล่นเป็นคนนี้คนนี้เขาแจงอย่างนี้เลยปะนี่ผมพยายามจะเปิดเบื้องหลังการทำซีรีส์ให้ท่านผู้ชมฟังนะ
จริงๆก็แจงแบบนั้น
จริงๆก็คล้ายๆอย่าง
จริงๆก็เป็นคล้ายๆแบบที่
ก็คือจับ
ก็คือแยก
จับเข้าคลาส
จับเข้าคลาสเรียน
คำถามที่พี่อยากรู้คืออะไรปะเวลาเราได้บทบทหนึ่งมา รับบทเป็นบอม ผู้มีนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ครอบครัวเป็นแบบนั้นแบบนี้เป็นคนอารมณ์ character แบบนี้เราเคยอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเล่นได้หรือเปล่าวะหรือมันยากหรือมันอะไรไงเลียวตอบก่อน
เคยแต่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดเราบอกว่าเราเล่นไม่ได้แสดงว่าเราเนี่ยไปจัดมันละ ไม่มีทางได้เลยครับเหมือนเราไปดูถูกบทด้วยซ้ำถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยมันยากมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยคนปกติมันไม่ทำแบบนี้มั้งเราก็ไม่ได้ทำมันจะไปทำได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
มันคือการไปตัดสินตัวละคร
ใช่
ซึ่งตัวละครนะเขาถูกผูกเงื่อนงำมาตกแล้วว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้
ใช่ครับ
หรือทำไมเขาถึงมีชีวิตแบบนี้แล้วเอิร์ธอ่ะได้บทมารู้สึกเป็นไง
จริงๆก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าผมก็ห่างจากแบบงานที่ซีรีส์เรื่องที่2ประมาณ2 ปีได้แหละครับแล้วก็แบบเอ้ยเราก็ ไม่ได้แบบเข้าการแสดงมานานแล้วแล้วแบบตื่นแรกก็ตื่นเต้นว่ายังไงดีวะยังไงดีวะแล้วก็เนี่ยมีแบบเพื่อนๆเนี่ยคอยช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจหรือแบบนู่นนี่นั่นเหมือนแบบห่างมานานจริง
แล้วเออต้องเล่นดนตรีชนิดไหน
ๆอ๋อผมไม่ต้องเล่นดนตรีฮะ
ร้องเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อกลายเป็นร้องต้องร้องออกมาเฟิร์สอ่ะ
ครับผมของเฟิร์ส <laughs> ตอนได้บทก็คือแบบว่ารู้สึกว่า โอ้ ยาก <laughs> คือเราไม่ได้ตัดสินตัวละครนะแต่หมายถึงว่ายากในที่นี้คือยากในการที่เราจะไปเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งอะครับใช่คือมันก็แล้วเราก็ผ่านการเคี่ยวกรำผ่านการเรียนที่แบบว่า เข้มข้นเจ้มจนมากๆอะไรเงี้ยครับมันก็มีความแบบกดดันใช่
โอเคยกตัวอย่างให้หน่อยว่าการเรียนที่ว่าเข้มข้นเจ้มจนนี่เป็นยังไงดับเบิล เฮ้ยค่ายนี้แปลกพูดได้แน่นอน
ตั้งแต่เดือนมีนาเลย
ไม่ครับก็คือเรียนการเรียนเราค่อนข้างจะ intense ครับคือถ้าหลายๆคลาสในการเรียน acting หรืออะไรเงี้ยครับมันจะเน้นการแบบว่าการละลายพฤติกรรม
ครับ
การแบบว่าได้เหมือนคล้ายๆเหมือนเกมเบาๆในการแบบว่าเข้า acting อะไรเงี้ยแต่ของเราเนี่ยจะเป็นการลงบทไปเลย เป็นการลงบทเป็นการซ้อมเป็นการเข้าใจตัวละครตาม theory เป็นตามแบบการเรียนจริงๆที่เป็นหลักสูตรเหมือนเป็นเลคเชอร์การเรียนจริงๆอะครับแบบอย่างนั้นเลยครับ
โอเคถ้าดับเบิลตอบเนี่ยมันจะดู soft ผมรู้แล้วผมจะถามใคร ลองบอกสิว่ามันเป็นยังไง
ก็คืออาทิตย์หนึ่ง7 วันเราเรียนกันไปแล้ว5 วันครับ 5 วันคือไม่ใช่แบบเที่ยงถึง6
ใช่
โมงเย็นอะไรเนี่ยครับ
หลุดออกไป
5 วันคือตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็น เป็นกี่เดือนนะ
ประมาณ 3-4 เดือนได้
เนี่ยครับทุกอาทิตย์
มีนาเมษาพฤษภา
นี่คือความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ๆนะที่มันเหมือนการทำงานประจำนี่แหละก็คือคุณมาทำงาน
ใช่
เพียงแต่ว่าการทำงานของคุณมันเป็นลักษณะอีกแบบคือการแสดงออกมาแต่แล้วการฝึกฝนของเด็กที่เพิ่งจบนู่นนี่นั่นวันนี้ผมก็เพิ่งสัมภาษณ์คนหนึ่งไปนะที่เกี่ยวกับเรื่องการเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้ก็เข้าใจได้ว่าการฝึกฝนเนี่ยมันจะต้องเป๊ะแล้วโดนไข่เคี่ยวกรรมมากพี่นิวพี่จิ๋วมาแวะมาดูไหม
มีแวะมาดูมากค่ะ
ครับแต่ว่าครูที่สอนเราจะเป็นพี่เดวิดครับผม
พี่เดวิดเป็นคนสอนโอ้โห ระดับนั้นนี่คุณถ้าคุณหม่อมน้อยนี่คืออยู่บนหิ้งนะ เสร็จปุ๊บแล้วหม่อมน้อยสอนพี่เดวิดมา
ใช่
พี่เดวิด
มาสอน
รับขายตะขาบจากหม่อมน้อยออกมา
ใช่
แล้วก็มาสอนพวกยู โอ้โห
ซึ่งพี่เดวิดก็เป็นผู้กำกับด้วย
ใช่ พี่เดวิดก็เป็นผู้กำกับด้วยครับแล้วก็มีพี่แบบพี่รัดเกล้ามาช่วยดูมาช่วย
พระเจ้าเรื่องร้อง
มาแบบให้กำลังใจ
โทษนะฮะอันนี้ทำแบบละครเฉลิมพระเกียรติเอาระดับประเทศขนาดนั้นมากันเลยว่าไงสุดยอดนะพอบอกว่าหม่อมน้อย พี่รัดเกล้าพี่รัดเกล้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ต้องคุณเคยขึ้น BTS แล้วได้ยินเสียงเขาไหม
ใช่
บ่อยมาก
ทุกครั้ง
คือต้องเป็นคนระดับไหนที่ได้พูดระดับมหาชนขนาดนั้นนะน้ำด้วยน้ำเสียงอะนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็พี่ถ้าเป็นพี่นะพี่ชอบอันหนิงนิรุต เอิร์ธเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่ฝึกกันน่ะที่บอกว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะมีใครที่ทำท่าล่อแร่บ้างไหม ล่อแร่อาการเป็นไงครับ
ก็เดินเข้าไปอ่ะตอนแรกหลังตรงเดินเข้าห้องไปอะฮะถ้าสมมติว่าเป็นห้องอย่างเงี้ยก็เดินเข้าไปหลังตรงพอออกประตูมาปุ๊บ <laughs> โค้ง
คือความรู้สึกมันเหมือนแบบเหมือนตัวเราจะละลายลงไปในดินนะ
นี่เขาเรียกว่าเคี่ยวกรรมไง
ใช่
ถูกไหมเคี่ยวกรรมเคี่ยวกรรมมันอ่ะมันต้องออกให้ได้มันต้องแบบต้องเจอมันต้องออกมาร้องไห้กันเป็นยัง
โอ้โห
ร้องจริงหรือร้องเล่นดีกว่าพี่
ใช่ครับเพราะว่าสมมติที่เราบอกว่าเราเรียนตั้งแต่6
เช้ายันเย็น
เช้ายันเย็นเนี่ยคือแล้วมันไม่ได้เหนื่อยแค่ร่างกายเนาะ
มันเหนื่อยแบบภาวะข้างในสมอง
สมมติเราร้องไห้เราต้องเสียใจจริงๆเราไม่ได้ บีบ
ไม่ได้เฟกอะครับ
เราต้องเข้าใจถึงเนื้อเรื่องว่าทำไมเขาถึงร้องไห้ออกมาให้น้ำตามันไหลออกมา อะไรมันทัดใจเขาเราต้องเข้าไปถึงนั้น
คือเราไม่ได้เล่นด้วยแบบปลายเหตุอะเราเล่นด้วยเหตุ
สมควรแล้วที่คุณได้เล่นมาเยอะมากนะครับคุณเลิฟ สุดยอดเลยจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อผมรับรองว่าเนื้อเรื่องดีๆจากซีรีส์เรื่องนี้นี่นะทำให้คุณต้องแบบอยากติดตามแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับห้ามพลาดเวลาเดิมนะครับ 10 นาฬิกากับผมบอมนิธิรุตแล้วก็น้องๆจะกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงเดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อนะครับเมื่อกี้เริ่มไปถึงตรงที่เริ่ม training มันมีทั้ง pressure ในการถูกกดดันในการที่รับผิดชอบบทนั้นๆในการที่เราเล่นเป็นตัวละครตัวนั้นเนี่ย เราเล่นมากกว่าอายุจริงมีทั้งสืบสวนสอบสวนมีไซไฟมีอะไรอย่างนี้แค่ teaser ก็น่าดูแล้วถ้าอยากจะบอกนิยามของซีรีส์เรื่องนี้
เรื่องของจิตใจมนุษย์ที่เราไม่สามารถ ที่จะ รู้ได้เลยว่าเขา อาจจะยิ้มอยู่ข้างนอกแต่ข้างในเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร